เอาแล้วครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กันในเกม thecrew สอง อีกแล้วนะครับ ครับ ก็วันนี้นะครับตามปกคลิปเลยนะครับ ตามชื่อคลิปนะครับ รอบที่แล้วนะครับก็ได้อ่าเขาเรียกอะไรนะแนะนำรถ คลาส street race นะครับ street race นะ รอบนี้จะมาแนะนำ รถ Hyper Car นะครับ ที่ถูกและดีนะครับ ย้ำก่อนนะครับ ถูกและดีนะครับ ก็คือ สู้กับคันละ ล้านสองล้านได้เลยนะครับ เพียงมีแค่สี่แสนนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นประมาณนี้นะครับ ก็คือคันนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ โอเค คันนี้ ก็คือ นี่ครับ ชื่อว่า มายูไปแล้ว ตัวนี้มีชื่อว่ากอดอนนะครับ กอดอน นั่นแหละครับ อยู่ใน อ่าแป๊บนึงนะครับ มง แถวล่างๆหรือเปล่าจำไม่ได้ กอดอนกอดอนหาแป๊บหนึ่ง กอดอน อ่า เดี๋ยววะ อ้าวไม่เจอ มีตัวตนไปแล้วโอเคครับเจอแล้วครับ หาตั้งนานนะครับ ก็คืออยู่แถวที่สี่นะครับ แถวที่สี่ตัวที่สุดท้ายนะครับ ก็คือมีอยู่แค่สองคันนี้นะครับ <coughs> คันนี้เป็น ที ซี นะครับ ตอนคันนี้เป็น เอช ซี นะครับ ก็คือ Hypercar นั่นเองนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น ประมาณนี้นะครับ ด้วยงบ สี่แสน นะครับ แต่แรงจัดเลยนะครับ จะบอกให้ คือแรง แรงเท่ากับรถพวกนี้เลยนะ รถท็อปๆที่ผมเห็นนะก็คือจะมีตัว นะ ดีไว้ บูกติ นี่นะครับ ก็คือ แรงพอๆกับคันนี้เลยนะครับ แต่ว่าแรงม้ามันน้อยกว่าแค่นั้นเองนะครับ แรงเท่าๆกับคันละสองล้านเลยนะ เนี่ยสองคันเนี้ย คือสู้ได้ครับ แต่ว่าถ้า ขับดีๆก็สู้ได้อยู่ เดี๋ยวผมจะ เทสให้ดูนะครับ ว่ามันแรงจริงหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวผมบอกของแต่งก่อนแล้วกัน เข้าออกเข้าออกเนี่ย ของแต่งเนี่ยผมยังหาไม่เต็มนะครับ ก็คือ แนะนำให้เป็นแบบ นี้นะครับ นี่นะครับ ผมซูมให้ดู อ่ะ เดี๋ยวกดเข้าให้ดู ก็คือมี Pearl กับ Fnatic นะครับ Fnatic ก็คือตัวนี้จะเพิ่มความแรงของไนตรัสนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นความแรงต่อวินาทีเหรอ อ่ะ ตัวนี้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้เป็นวินาที แล้วก็ฝั่งขวานะครับ The Nitro อะไรสักอย่างเนี่ย เป็นรูปไอเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ ก็คือจะได้ไนโตรคูณสองนะครับ ก็พยายามหาสามอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำให้มันครบเซตนะครับ ผมบอกเลยแรงเวลากดไนตรัส และไนตรัสก็จะเต็มไวด้วยนะครับ <coughs> โอเค เดี๋ยวไปหาด่านสักด่านหนึ่งแล้วกันนะครับ เทสความเร็วนะครับ อืม เป็น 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 เนี่ย ด่านนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเล่นแล้วก็ออกนะครับ ไม่ ไม่เล่นให้จบนะ เฮ้ย นี่มัน ถูก แป๊บนึงนะครับ อันนี้มัน street เลยนี่หว่า
Three,
เอ้ยมา
two,
แต่ว่าข้างหน้ามันก็สวยนะ
one.
ข้างหลังมันเป็นแบบยังไงก็ไม่รู้ โอเค จัดไปครับผม เดี๋ยวผมจะไม่กดไนโตรนะครับ มาดูดูรอบนะครับ ดูรอบรอบขึ้นแบบเร็วมากนะครับ ดูนะ แล้วยิ่งเกียร์หกนะ ดูนะ เวลาขึ้นเกียร์หก แล้วรอบแบบ ดูนะครับ ขึ้นสี่ร้อยครับ สี่ร้อยสิบ อ่ะ ดูนะครับ แล้วเลี้ยวนะครับ ดูเลี้ยว อ่ะ เลี้ยวคือเลี้ยวนะครับ ไม่ใช่เลี้ยวคือเบรกนะ <laughs> เลี้ยวคือเลี้ยวนะ หลุดเลี้ยวแล้ว หลุดโค้งครับ ไม่ใช่หลุดเลี้ยว เมื่อกี้มัวแต่ดูเข็มไม้นะครับ โทษที ก็คือเลี้ยวคือเลี้ยวเลยอะ เลี้ยวง่ายนะครับ แล้วก็เกาะถนนด้วย จริงคือแบบ เนี่ย ดูดิ ลองดูนะครับ คันละสี่แสนเองนะครับ Hyper Car คันนี้คันเดียวจบทุก จบทุกด่านนะครับ บอกเลย ดูดิ คือยิ่งเป็นทางตรงนี้ใช่ไหม อันนี้คือ checkpoint ไปแล้วนะ แล้วก็ช่างมันนะครับ ผมแค่ขับให้ดูเฉยๆนะ เนี่ย ดูดิ แบบเลี้ยวก็คือเลี้ยวไปเลย ดูดิ ไม่มีสะบัดนะครับ ดูดิ นอกจากจะหลุดนะ ดูดิ อ่ะ เห็นไหม คือเข้าโค้งนี้คือใช้ได้เลย อันนี้หลุด เบรกไม่ทัน ว่าจะเบรกให้ดูสักหน่อยเมื่อกี้ กลับกลับแล้วกัน ก็คือเบรกแล้วมันดูนะ แล้วดูรอบรอบมันนะ รอบมันขึ้นไวมากกัน สำหรับคนที่งบน้อยนะ เบรก เบรก เบรกก่อนนะครับ แล้วค่อยเลี้ยว แล้วค่อยกดคันเร่งนะครับ ถ้าแบบทั้งเลี้ยวทั้ง ทั้งเลี้ยวทั้งกดคันเร่งนะ รถมันจะดิฟนะครับ แต่คันนี้ไม่เป็นนะครับ แต่ถ้าทางโค้งก็ไม่แน่นะ แรงมากนะครับ ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดห้าแล้ว สี่ร้อย เอ้ย สี่ร้อย เนี่ย คือแบบได้เลยครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมกด อันนี้สักเกมแล้วกัน เขาเรียกอะไรนะ Battle Live Battle นะครับ เดี๋ยวผมขอไปแข่ง Hypercar ให้ดูสักรอบหนึ่งนะครับ ว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ เจอกันใน แมตช์เลยแล้วกันนะครับ อ่ะ โอเคผมเจอด่าน Hypercar พอดีเลยนะครับ เกมแรกเลยนะครับ ใช้เวลาไม่นาน Big Land นะครับ เมืองใหญ่ อ่ะ นี่เลยนะครับ เรามาดูกันว่าเขาใช้รถอะไรกันบ้างนะครับ อ่ะ ตัวนี้คันเดียวกันเลยนะครับ กอร์ดอน ที ห้าสิบ นะครับ แล้วก็เป็น โอ้ย เมื่อกี้มีรถคันละสองล้านอยู่นะ ล้านสองล้านอยู่นะเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าคอมผมจะไหวหรือเปล่านะ แต่ก็จะพยายามนะครับ
Three,
ไปครับ
two, one.
ไป ทำให้ดูนะครับว่า คันนี้ก็แรงเหมือนกัน กดไปก่อนเลย เดี๋ยวรอรอบนะครับ เกียร์สี่ เกียร์ห้า จัดเลยนะครับ ครับ ไป โค้งคือโค้งครับ เร็วคือเลี้ยวครับ เร็วคือเลี้ยวครับ กดไปเลยครับ ดูครับ ก็ไหวอยู่นะ เอ้า ถ้าไม่กด ในตัดก็แค่นั้นแหละครับพี่ ดูครับ อ่ะ แหกโค้งไปแล้วหนึ่งครับ ไปแล้วครับ แต่มันก็ยังสู้แบบ ไม่ได้ แต่ว่ามันได้สูสีไง ถ้าขับดีๆนะ เนี่ย ผมก็ไม่ได้ขับขนาดนั้นหรอก ก็ที่สามอยู่ ทางตรงครับ ตรงยาวครับ ไปเลยครับ หลอดเรายังไม่เต็มไม่เป็นไรครับ หลอดที่สามก็ยังดีครับ <laughs> โอ้หลุดโค้งนิดนึง ไม่เป็นไร ที่ห้าที่หกนี่คือไม่เห็นแล้วนะ จังหวะนี้เลี้ยวเลยครับ ไปครับ สวยครับ หลุดโค้งมาแล้วหนึ่งครับ ขึ้นที่หนึ่งครับ แต่ว่าสูสีกับที่สองอยู่นะ ไปแล้ว เดี๋ยวเราค่อยดูทีหลังนะครับว่า โอ้หลุดเลย เมื่อกี้มันลอยออก ถ้า ถ้าลอยออกแบบนี้คือพยายามอย่าเลี้ยวเยอะครับ ถ้าเลี้ยวเยอะยิ่งสะบัด ไปเลยครับ มันก็สูสีถ้า ถ้าลอยออกแบบนี้คือพยายามอย่าเลี้ยวเยอะครับ ถ้าเลี้ยวเยอะยิ่งสะบัด ที่ตูดแล้วเพื่อนที่ มันก็สูสีถ้า ถ้าลอยออกแบบนี้คือพยายามอย่าเลี้ยวเยอะครับ ถ้าเลี้ยวเยอะยิ่งสะบัด ที่ตูดแล้วเพื่อนที่ มันก็สูสีถ้า ถ้าลอยออกแบบนี้คือพยายามอย่าเลี้ยวเยอะครับ ถ้าเลี้ยวเยอะยิ่งสะบัด ที่ตูดแล้วเพื่อนที่ มันก็สูสีถ้า ถ้าลอยออกแบบนี้คือพยายามอย่าเลี้ยวเยอะครับ ถ้าเลี้ยวเยอะยิ่งสะบัด ที่ตูดแล้ว โอ้คันเดียวกัน แต่เขาน่าจะแต่งเต็มกว่าผม เนี่ย ได้ที่สองก็ยังดีนะ ชิวๆครับ คือคันนี้คือแบบ battle ชิวเลยอะ rank สองนะ น่าจะแต่งเต็มเอาเรื่องอยู่ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับรถ กอร์ดอนนะครับ นี่ที่สอง ก็คันเดียวกันนะ แต่เขาน่าจะแต่งเต็ม แต่งทองหมดอะของผมยังไม่ทองเลย เพิ่งได้ไม่กี่อย่างเองทอง โอเคประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นรถอะไรครับ กดติดตามกด กระดิ่งให้ด้วยนะครับ